แล้วก็ราคาสูง โดยโดยไว้นี่แหละ ล้านหนึ่งบ่
เยี่ยมนี่บ่
แม่นแอแอมตัวนี้แหละหยับหยับตัวนี้ก่อน
อืมครบแล้ว
โดยขอบใจ รีเฮากับนั่นหนิงไปเลยเนาะ
นี่เด้บี้ที่ซื้อมา
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ่อยามบ่ายๆเนาะตอนนี้ก็ มาเปิดคลิปอยู่ข้างทางพี่น้องได้ยินเสียงรถหน่อยหนึ่งเนาะ
เพื่อนใช่ไหม
เฮามาลัดขาอันตะข่ายพี่น้องหรือว่าตะหน่างอะไรเนาะอยู่ทางเขาอันเฮือนแม่ตู้นางเพิ่นเพราะว่าเฮาสิเตรียมมาจ่ายเงินให้เพิ่นเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าสิได้ แบบไปเอาเองหั้นนะพี่น้องเพราะว่าค่าส่งแพงเนาะ
ได้มาเลย
บัดนี้พอดีเพิ่นลดค่าส่งลงให้สองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันไกลแน่หั้นนะและราคาตะข่ายก็แพงแพงพี่น้องราคาสูงแฮงเนาะช่วงนี้ ก็เลยว่าเอาจักอันก็เอ้ยล่ะ
เขาเออเขามาเลยเขามาเลยทางก็
เพิ่นเว้าโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยประมาณสามแหละเนาะเพิ่นสั่งมา
เออขี่เข้ามาในเลยค่อยถ่ายทางทางข้างทางทางนี่แหละเพอแป้งรถอยู่
ก็เลยว่าเฮาสิเอาเงินมาจ่ายให้เพิ่นเลย ไอ้เวียดเพิ่นเนาะมาส่งกับพี่น้องเหมือนคนลาวเนาะ <laughs> ถามมาจ่ายเงินเพิ่นอาจจะมาหรือบ่หรือว่าจั่งใด
มาแล้วมาแล้วขี่เข้ามาเลย
เออจักจักอันก่อนล่ะ
สามก็
เออเอาสามก้อก่อนพี่น้องเพราะว่าย้านเงินบ่พอเนาะแล้วก็สิให้ค่าเพิ่นอันนั้นแหน่มาส่งแหน่หั้นนะเลยว่าเอาส่ำนี้ก่อนบ่พอจั่งใดก็ถ้าเบิ่งใหม่เนาะถ้าว่าบ่พอเฮาเงินเฮาเหลือก็มีแต่ได้ไปซื้อเองหั้นแหละ
เออจะขี่มาแล้วนะเทียนจุข่อยสามคนสี่คนดอกมีได้น้อยผู้หนึ่ง
มานำกันเนาะพี่น้องเอ้ยล่ะเพิ่นสบายดีเด้อ
โดยสบายดี แป้งผู้แป้งรถ
เพิ่นมาแป้งรถพี่น้องพอดีจอดแป้งรถทางเขาเนาะ
เอามันไปบ่ได้เด้บีมันรุดออกเลย
เออบีรุดว่ะ บุควงสบายดีเด้อ
สบายดี
สิเตรียมตัวไปทำงานแล้วพี่น้องบัดนี้
ปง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 
ทำอะไร
โอ้ย โอ้ยแนมเขาเจ้าขี่รถกายนะ
เนี่ยเห็นเห็นรถอันออกใหม่เนาะเพิ่นตาตาเบิ่งเลยติ ได้มาแล้วบ่
เออ
รถเพิ่นเพเพิ่นเลยมาแปลง
เออมารถขี่เข้ามาเรื่อยๆรถ
เฮาสิไปจ่ายเงินอยู่ทางในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ใช่เลย
พอดีห่มเนาะพอดีใส่คักแหละ เด้ พอดีเพิ่นมาแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเข้าไปจ่ายเงินให้เพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นมาไวๆพี่น้องว้าวกินนี่ฮอดแหละไป
ลูกมีรถหาย
มีรถหายวะเพิ่นแป้งรถก่อนทางนี้นะป้าเฮาเข้าไปก่อนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้ทาง
วักวัก เฮ้ย ไม่ค่านี่โดดโต
เออไปรถได้อยู่ ทางเขาพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ไกลแน่เนาะเพิ่นเลยเอาค่าส่งแพงหน่อยนึงพี่น้องรถใหญ่เด้จ้ะ ตอนแรกว่าสิเอาล้อซาเล้งไปแก่เอาว่าเพิ่นว่า ใกล้แฮงหั้นนะก็เลยว่าให้เพิ่นมาส่ง มาฮอดแล้วเนาะ จอดอยู่เออเขาห่มเลยก็ได้ ย่านว่าแดดแดด ว่าพี่น้อง ตู้นางมันก็อยู่เลย เออ เอาเข้ามามองห่มนี่ก็ได้เพิ่นยังบ่ได้ลงเนาะก็ว่าเลย <laughs> สามก่อพี่น้องผู้ในรถเพิ่น จักสิได้จะเท่าไรเนาะลองมึงก่อนเด้อ โดยไว้แถวนี้ก็ได้เอาเข้าหน้าให้เฮานี่ก็ได้ <laughs> เพิ่นมาส่งคนเดียว มองมองมองส่งนี่มองอันน่ะเจ้าอยู่นะใกล้บ่ ทางใดวะ เออในเมืองพู้น เพิ่นมาใกล้เติบพี่น้องก็เลยเอาขาส่งนำ ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆนี่นะมันมันบ่มีเนาะมันมีโตสั่นโพดแบบสั่นแฮงอีหลีหั้นนะ แล้วก็ราคาสูง โดยโดยไว้นี่แหละ อืมก็หนึ่งอันนี้ ทางเอื้อหลาเพิ่นเป็นเป็นคนสั่งมาเนาะเพราะว่าเพิ่นมีเบอร์ของลาวหั้นนะแล้วก็ราคาลดลาวลดให้ก็เลยว่า สั่งเอาร้านเพิ่น สองก้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นย่อคือเบาเบาเนาะเฮาย่อคือหนัก <laughs> เฮาย่อหนักหนัก
เอามาย่อ
นี่เด้ เรียบร้อยพี่น้องสามก้อป้า จักแมตเท่าใดต้องถามเอื้อหลาเพิ่นก่อน เพิ่นแชตหาทางอันเบอร์เนาะเพิ่นโทรหาทางเบอร์แอป เดี๋ยวมาห่มพี่ก่อนเนาะเพิ่นไปเอาบิลมาก่อน
เพิ่นสิเอาบิลมาให้แม่นบ่บัดนี้
อืมโดย
เพิ่นเขียนบิลมา
เพิ่นยังเขียนบิลอยู่พี่น้องว่าเท่าใด มานำกันพี่น้องพากันไปกินข้าวกินนิดหน่อยหนึ่งกินจามเอ็นเนาะใกล้เวลาแล้วบ่ค่อยอยากเนาะ
แม่น
แบบเพราะว่าจนบ่ายสองแล้วพี่น้องกินข้าวกะ ก็เลยบ่อันนั้นปานใด อากาศก็แดดแดดเนาะ เอาค่อยจับมันก่อน เดี๋ยวจ่ายเงินให้เพิ่นก่อน แจ้งอยู่บ่ทางพี่ก็ได้ พอดีเท่าใด
เสานี่ร้ายซุงไง
ตัวนี้บ่
เออ นี่ขึ้นไผ
บ่ อันเฮาบ่ฮู้เพิ่นเอามาแต่อันนั้นพุ่น เบิ่งเงินก่อนใส่ถุงส่งไว้เงินก็ได้ ตัวเทิงบ่หรือตัวหลุมนี่นะตัวนี้บ่ตัวนี้
เบอร์เบอร์อะไรนี่
เออเนาะบ่แม่นเนาะ
เงินสองล้านสิบพัน
ตัวนี้เนาะ สองล้านสิบพันรุดบ่ได้บ่
อืม
สิบพันน่ะรุดเนาะ <laughs> ต่อเก่งในทางนี้กันเนาะรุดเนาะวะ โอ้ย อุ้ยโทษ
แกของจะโดนเลยบ่แม่
ไอ้ นับมันก่อนเด้อล้านหนึ่งตัวนี้นับมันก่อนเออเห็นเบิ่งเห็นอะไรอยู่บ่
แล้วก็แล้ววางซอกเสมอนี่แหละ
เลยห้ากันแล้ว ล้านหนึ่งบ่
เรียมนี่บ่
แม่นแอแอตัวนี้แหละนับนับตัวนี้ก่อน
อืมครบแล้ว
โดยขอบใจ
ใจกับใจ
ขอบใจคือกัน
ยังพอ
ป้าพี่น้อง สามก้อเนาะสองล้านพี่น้องสองล้านกับสิบพันกีบเนาะเป็นเขียนบินมาให้เรียบร้อย แต่ว่าขอรูดน้ำเพิ่นสิบพัน นั่นลูกค้าต่อเก่ง เพราะว่าเฮาบ่มีสิบพันเนาะมีแต่สองล้านพี่น้องป้าราคาแพงแฮงอีหลี แต่เก่านะมีแต่
ห้าแสน
แบบ หาแสนเนาะประมาณนี้แหละเลยแต่ว่าตอนนี้มันก็อาจจะราคาสูงเพราะว่าอีหยังก็แพงหั้นนะเนาะเอาสบายดีได้ไหมนางเด้อ
อืมสบายดี
โดย <laughs> เป็นจังไดกินข้าวเที่ยงแล้วยังอยู่บ่นี่
ขอยกินกับน้ำซีอิ๊ว
อ๋อ
บ่มีของกิน
ข้าวเจ้าบ่มีบ่
ข้าวเจ้า
เห็นว่าอัน
บ่มีข้าวเจ้า
อืม กินอันนั้นก็ดีอยู่ได้แต่ว่าบ่บ่กินเผ็ดปานใดหั้นนะ
กินบ่หลาย
อืม
ขอยกินบ่หลายข้าวเหนียวนี่อื้อ
กินได้น้อยหนึ่งบ่ เลยมีแต่เฮาสิเก็บไว้เนาะพี่น้องมีแต่ว่าจะน้อยเฮาก็สิพากันเฮาเหน่งอันนี้แหละเหน่งตะข่ายอ้อมหัวให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยงามบ่แม่นางงามบ่ งามเนาะ <laughs> ผักอันนี้พี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่น่ะสูงอะเด้อนี่ ราคาก็ป้อแพงอันนี้ ซ้ำซีแน่น
แม่อันโคนหนึ่งมันมีจักแมสของ
อันโค้งหนึ่งบ่ ต้องแทกมันก่อนได้เพราะว่าอันนี้เวลาเพิ่นเพิ่นแซดหาหั้นนะ เพราะว่าหม่องเฮาอันนั้นน่ะ
แม่เพิ่นมาเลาะบางยานี่แม่เพิ่น แม่ซ่า
หม่องเฮาสั่งผัดว่ามันมีอันน้อยเกินหั้นนะก็เลยบ่เอา อยู่ตลาดเนาะอันนี้ผัดอยู่ในเมืองพี่น้องไกล แต่น้อยนึงอันนี้ อ้าวพี่น้องมี
สามสิบ
มีแต่ว่าจังใดกะ <laughs> สิโจะไว้ก่อนเนาะโอ้โหสิโต อ้ายเพิ่นก็เมื่อแหละเพิ่นมาส่งให้เบิดไปสองล้านพี่น้องแป๊บเดียว แม่นางเพิ่นก็เพิ่นตากผ้าห่มอีหยังเพิ่นเนาะ
ตักหมอนเนาะแดด
ตากหมอนอีหยังหั่นแหละไว้หมุน <laughs> มีแต่ว่าเฮาสิพากันมาหนิ่งจะหน่อยก็ได้ ซอยกันพี่น้องเอ้ยก็สิแล้วแล้วเนาะ หน่อยพากันเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ยพักผ่อนหน่อยหนึ่งเนาะเวลาเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องบัดนี้
ใช่ที่รถเรียบร้อยแล้ว
แม่นเพิ่นแป้งดินรถเรียบร้อยเนาะจักแมตก่อนล่ะนี่
อันนี้ฮะ ประมาณแมตรห้าสิบ
อืมแมตหาสิบเนาะ
แม่นพอดีเท่าเขาเลยเลย
พอดีสาวเลย
อ่า
เออโอเคเลยพี่น้องเพราะว่า
เพราะว่าเขาสั่งลงลายเลยเลย
แม่นแม่นรวมเบิดนะพอดีสองล้านถ้วนได้
อ่า
เพราะว่าอันตอนแรกนะล้านหนึ่งกับสิบพันแหละขอรุดน้ำเพิ่น <laughs> ต่อเก่ง ก็เลยว่าอัน เขาสั่งสามก่อก่อนเนาะ
อีหยังล้านหนึ่งกับสี่พัน
สิบพัน
สองล้านกับสี่พันตี
เอ้ยก็เอาก็ผิดว่ะ
<laughs>
โอ้ยว่าถ่วงเขาเลยเนาะสองล้านสิบ
เออ
พันกีบ เว้ากับบ่ถึงเนาะ
เออ เดี๋ยว
อันน่ะ
มันไม่ถือได
อ๋อแพงอันนี้เนาะสามก่อได้นี่
ไม่ยัง มันน่ะมันคิดก็เท่าไหร่นี่
เอ้า เท่าไดสาวเจ้าสั่ง
ก็หกแสนมันมันมันเอาหกแสนหามันลดให้ไอ้หกแสนสาว
อืมรุดให้หกแสนซาว
อ่า
แพงแพงพี่น้องเครื่องซุมื้อนี้
แต่สามก้อนอีกก็ล้านล้านแปดแสนหกสิบพัน ล้านแปดแสนหกสิบพันแล้วก็ค่าค่ารถเนาะ
อืม แม่น
โอ้แสดงค่ารถมันมันตัวเฮาซะ
ตัวค่ารถบ่
ตัวมันตัวมันเอาตึมเจ้าเมื่อกี้นี่ฮะคอยไปเขามานำดิ
เออบ่ได้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
มันตัวมันเอาแสนหาแล้วค่ะ
ค่ารถแสนหาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮู้จักกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอาแพงธรรมดาหั้นแหละ
<laughs> บอ อันเพิ่นเพิ่นบ่ได้เบิ่งมิเพิ่นบ่ได้ไล่ลองมาไล่เบิ่งคักๆนะที่จริงมันมีแต่นั่น
อืม เพิ่นเอาบิลให้เฮาเบิ่งแล้วสองล้านสิบพันเพิ่นว่า
เออแสดงว่าเอาค่ารถน้ำ
เพิ่นเขียนบิลให้
ค่ารถน้ำเจ้าแสนห้า
อืม มีแต่ว่า
เพราะว่าว่ารวมข่อยว่าแสนหนึ่ง
อืม
จะข่อยไปเขามานำดิ
ยาดอกจังใดกะมีแต่ว่าลองเบิ่งเนาะถ้าบ่พอจังใดกะเบิ่งใหม่พี่น้องเพราะว่าอันนี้กะเฮาก็ซ้ำเงินเนาะผู้ใหญ่เพิ่นให้มาส่ำนี้หั้นนะ แม่เพิ่นก็ให้ซื้อเสาหัวกะ
อ้าวสบายดีเลยลูก
สบายดีล่ะ
สบายดีไหมคุณลูก
<laughs> เพิ่นหัว
เกิน สบายดี
ลูกเพิ่นมานำพี่น้องมื้อนี้
เอาเพิ่นเอาบี้รถมาให้เด้
เสากะ แม่นสี่สิบปลายหลักบ่ได้พี่น้องจ่ายให้เพิ่น ทางไอ้รอดแล้วก็เอื้อลานะเพิ่นว่าว่าเพิ่น
เวลาหาคาชาสาว
แม่นแล้วเฮาก็เอาเงินเพิ่นให้
<laughs> เบิกมาแน่
ได้ส่ำนี้แหละเนาะมีแต่ว่าสิถามาเน่งซอยกันพี่น้องเอ้ย
โอ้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 มันบ่อยไปเลยนี่ มา
เน่งเสาหัวเนาะเปิดผ้ามาบาดนี้กะ
แมน
ข้างตะนางแล้วพี่น้อยเนาะอ้อมตะนางเลย ก่อที่สองแล้วพี่น้อง ทางข้างนี่กะ แล้วนะพี่น้องซอยกันเฮ็ดเนาะ ได้ก่อหนึ่งแล้วเพราะว่าเฮาคอยเฮ็ดพี่น้องมันสิเป็นหัวไม้เนาะเฮาก็คอยเฮ็ดย่านมันบ่แน่นหั้นนะ เวลาเพิ่นเอาไม้มาตอกอันนี้ก่อนให้มันเสิงกันเนาะ ได้ก่อหนึ่งแล้วพี่น้องอันนี้สิเป็นทางออกเนาะ สามก่อเฮาสั่งมากะมาบัดนี้กะพอดีมารวมตัวกันแล้วก็ซอยกันพี่น้องเอ้ยไอ้สร้างมันก็มาแล้วเนาะ เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกแล้วก็มาซอยพี่น้องไอ้มื้อนี้เพิ่นก็มาซอยเวียก อยู่เฮือนนี่แหละจับซอยกันเนาะโอ้ หลายคนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิตั้งไว้ก็เฮาก็สิไปซอยกันเนาะ
ที่น้ำลวกไก่ก็ได้
อืม บรรยากาศยามแลงเลยเนาะตอนนี้ก็
นะ ภาษาคนเป็นกับมันยากไหม นี่จับไปกัน
ตัวนี้บ่ อ๋อ
จับหมดมา
กดต่อ
มันจะมีอันเล็กสอง นี่ มันมีที่บอก มันก็หมุนไปน้ำเฮา
บ่ใกล้พูดบ่
พอมันเป็นเล็ก
บ่ใกล้
มันก็หมุนตามมือของหมุน
เออเฮ็ดแล้วบัดนี้เนาะ เหลือก็ขอหนึ่งจากไอ้ล่ะ
ฮะ
เรือบ่
เหลือเป็นกอเอาเลยบ่
บอบอบอเรือ
บ่บ่
บ่เรือ เพื่อออกมันก็จะว่าพอดี
มันที่เรือได้
เออ
เลยบ่จัก
พอดีก็ฮอดฮอดฮอดชั่วโมงบ่จักเป็นบ่ฮอดบ่ เหลือหลาย
ถึงหอดกับบ่เรือ
เออพอดีเนาะ
เพื่อเอาทางหน้าเขาเขาปิดเลยเด้
เพราะทางหลังเด้
เออทางนั้นก็ปิดบ่ เอาไปทางออกเลยค่ะ
บ่ต้องออกเลย
เอาเขาเฮ็ดคือออกคือเขาเด้ใส่ไม้เด้
เออ
เขาบอกปิดทางหลังคุณ
ทางดินเขาพู
เออ
เฮ็ดหยังมื้อนี้ค่ะ
ย่อไหม
ย่อไม้เออ
อาจจะย่อไว้บอก
ตาเดียวนะโอ้ยผู้เดียวช่วยไหว
เฮ็ดซอยกันเด้เออจักคนค่ะแบบไปเฮ็ดนำกันน่ะอ้าย
ปล่อยกัน มันนี้ไปกันแปดคน
แปดคนแปดทั้งเจ้าบ่
แม่
โอ้ ผู้หนึ่งแปดสิบพันพี่น้องเนาะแปดคนก็แปดแสนเนาะ แม่นเบอร์ละ แม่นบ่
ผู้หนึ่งแปดสิบพันแปดเข้าไปแปด
เออข้อยลืม
เฮ้ย
เท่าไหร่ฮะแปดสิบพันไล่บ่เป็นแล้วข้อย
อ้าว บ่ฮอดแปดแสนเขาก็บ่ฮู้คือจะบ่ฮอดแปดแสนนะ
บ่ฮอดบ่ซะ
อ่าเอาแปดสิบพัน
แปดสิบพันนะสองคนเท่าไหร่
มันบ่แม่นแสน ถ้าเราแปดคนแปดแปดผู้ละแสนนะแปด
สองคนกับสอง
ผู้หนึ่ง
คนแปดแสน
แปดสิบหก
ผู้หนึ่งแปด
แสนสองสองคนน่ะแสนหก
แสนหก
ผู้หนึ่งแปดสิบพันบ่หรือว่าผู้หนึ่งอัน
ผู้หนึ่งแปดสิบพัน
ผู้หนึ่งแปดสิบพัน
อ๋อคือว่าผู้หนึ่งสิบพัน
แต่
โอ้โห
แสนหกเนาะ
ก็ย่อไม่อันนั้นเป็น หายชีพจีด้วยนี่นะ
รวมเบิดรวมเบิดแปดคนหันเนาะ
แล้วมันแปดคนนั่นแหละคนหนึ่งแปด
ผู้ละแปดสิบพัน
เจ้าก็จะพาดึงกันนะ
เอ่ อตกเลขพี่น้องไอ้พอบ่ได้เฮียนนี่ยอมรับ
<laughs>
ถ้าว่ารันใช้คอมพิวเตอร์นี่บ่แพ้ข้อยดอก
ไอ้สร้างไอ้สร้างคือเก่งแท้ได้เรียนอยู่ห้องอันบ่
ไม่ คือกันเลยค่ะ
บ่ได้เรียนเหรอ
จะจะเกิดขึ้นเลขเนาะ
เรียกแต่เรียก
เนาะ
เป็นเนาะ
แต่เกิด
ยอมข่อยให้มาเรื่องเลขนี่
เก่งแล้วซะ
อย่าดึงอันนั้น
พอได้อยู่เนาะเจ้าน้อยช่าง
เรื่องเป็น ในนี่กับพอไปพอมา
อืม
อย่าดึงเข่งนะ
ว่าหนึ่งมากอะ
หมุนบ่ได้เออ
แต่ความหวาน ตั้งแต่อายุเก้าปี หันหน้าเล็กแต่
อย่าจับให้เนี่ย
บางสูงบางนี้ ช่องแปดช่องเก้าช่องยังช่องยังนี่นะ
โดย
สองแปดสอง
สองแปดสิบหกเนาะช่องเก้าสิบแปดเนาะ
เป็นไม่น่าไป ต่อจะว่าเรื่องชีวิตเนาะ
เขาบอกให้จับกล้อง
พอพอได้
จับกล้องให้พยายามมาสิ
ได้ก็ยังจื้อ
หัวปลาไว้มันเห็นกัน
ได้บ่เอ่ยล่ะ
ได้แต่ว่าอย่าดึงเข่งนะเพราะว่าเขาไม่บ่ได้กัน
เห็นอยู่ได้ก็นะ
ต่อกันเนาะ
นี่
ไม่ให้เรามาลงอีกบ่อันนี้ลง
นะครับ
ผัดมันมาถึงมันเลยค่ะ เอามามันก็ได้
เป็นสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ย ไปดินไปหลับไปไปนั่งเตียงไป บังกองอายค่ะ
เออพี่กองไอ้ลูก ให้มาพาไปซื้อขนมลูก
ย่อมอยู่
เจ้าหน่อยแดงกันเลยไปซื้อขนมไปไปนั่งทุนไว้เจ้าหน่อยไปซื้อขนม
ว่าใส่ทำปลาให้แห้ง
ขนาดจะปักปีปาก
อ้าว มาเอาไปฝากให้เลย
จัง
จะมาห่อนบ่
มันชินเลย
เบิ่งแล้วก็สิห่อน
บางทีกลางคืนนอนใส่ทำสั่ง
ป้าที่ตัว
ดมเองนะ
ทานใจได้ไง
ดมเอง
ดมเองมันจะหอมให้ผู้อื่นดมมันหอมเนาะ
เอามา
พอตีหอยใช่
เข้าไปแหละ
ดีนะ
ไปดึงใส่ไปละ
แม่จะใส่ไปเลย
แล้ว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 เจ้านี่เนาะ พี่นั่งมาพี่
เมื่อจะบอกกับลูกเลย ว่าเขาช่วยเหยียบหมูได้ด้วยนะ
เอาแบบแน่นๆเลย
เขายังที่ตอกไม้ใครจ้า
พากับมาฮอดหน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็กิ่งมาไว้เลยพี่น้องไว้เอาไว้ข้างเบื้องนี้อีกบัดนี้ ไปสร้างสบายดีเด้อเด้อ
เออสวัสดีสวัสดี
โดยสบายดี
เอาช่างเออไอ้ช่าง มาพี่มาพี่ลูก ปลารถนะ
ไปละลาย
ฮะ
ไปจับกระสอบ
ไม่แหละพี่ชายอะไรนี่
ใช่หนึ่งเก่ง
มา
เดี๋ยว
เดี๋ยว ยุ่งด้วยลูก
เกาะได้ตลอดเลย
เนาะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
พอดีเอากับนั่นเหน่งไปเลยเนาะคอยเกาะบาดเดียว
เอาไปพูดดิ
พอดีไปเลยเนาะ เอามันยังเป็นเกาะ
เอามากินกาแฟ เออพอจะดีนักก่อน มึงรู้ปะขอไปไหนไหมขอเพื่อน ถ้าเราซีเด้อ
มาฮอดเครื่องนี่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดทางห้องน้ำเพิ่นเลย ทางนั้นก็ค่าแต่อันดินหม่องอ่าถมห้องน้ำหั้นแหละ ก็แล้วแหล้วเนาะ
ตัวบนเช้ามื้อเช้านี่ก็มีแต่ขุดลงเลยนะคะ
แม่น อืม
ขุดขี้ดินขึ้นมาเลย
ได้ซองก้อนนี้แล้วเนาะพี่น้องพอดีคำ คอยเฮ็ดเนาะบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่น
อันตัวนี้ค่ะพอดีเลย ถ้าไทยต้นหอมน้ำของน้ำแล้ว
แม่นแม่นห้องน้ำแล้วจั่งใส่อีก ทางอ้ายช่างเพิ่นก็มาตอกซอยพี่น้องเอ้ย
เออพี่จะเอาไว้อีกเพื่อนอะไรเนี่ย
อืมเด้อ เอาขึ้นไว้ทางเรือนถ้าย้านเสียก็ได้
มายากเสียเลย
<laughs>
มันเป็นของน้อย
แม่น
ใช่นะ แกเขาลงไปทำ
โอ้เพิ่นมาตอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นตอกซอยกันทางนั้นเนาะเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็พอเฮ็ดเป็นอยู่เพิ่นว่า เฮาก็บ่แม่นช่างพี่น้องเอ้ยเนาะซอยกันจับไปหั้นแหละ บ่ได้เป็นดอก เวลาเป็นคนตอกได้แต่จับ โอ้โอ้ เกาะหยังอันนี้ เพิ่นนิ่งๆไว้เลยแล้วก็ สิมาอันน่ะตอกบาดเดียว
หาแนวมาค้ำตัวนี้เลยล่ะ
ฮะ
ได้บ่ มีสุดซำนี้เนาะ
บอก
ไปอีกเนาะ
บอกพ่อบอกพ่อมันมันสิรุดแล้วเอามา
อ่า
เอาขึ้นมา อีหลานมาไม่รู้ตกเลย
มาเด้อระวังตกเด้อ
จับเลย เอาเขาตีแล้วไปเขาตีแล้ว เนี่ยได้นี่นะอย่ามันก็ยื่นมาที่ท่านนะฮะ
เอาลงก่อนเนาะ
โอ้ยทางนี้ทางนี้
ย่างแต่ทางนี้แหละพี่น้องมีแต่ว่าถ้าเอาดินลงก่อนเนาะ เฮาก็เฮ็ดมือเดียวพี่น้องไอ้ทางอันนั้นแล้วก็ ถ้าอันนี้มา ตะข่ายมาแล้วก็พากันเฮ็ดซอยกันเนาะแต่ละคนก็บ่ได้ค่อยได้เป็นพี่น้องมีแต่ว่า ซอยกันเฮ็ดพอดีไอ้สร้างมาก็เพิ่นก็เฮ็ดพอเฮ็ดเป็นอยู่หั้นนะ เบื้องนี้ก็แล้วแล้วเนาะ ว่าที่ตัว พอดีค่ำมืดพี่น้องผู้คนก็พากันต่อข้างนั้นแหละ ที่ว่าน้องลาตี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอจบคลิปก่อนเนาะบัดนี้ก็ สิไปเฮ็ดซอยกันก่อนเนาะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ส้มเนาะพี่น้องเอ้ยอากาศว้ายามแลงพี่น้องผู้ บรรยากาศยามแลงแล้วตอนนี้กันเนาะ ไปสร้างเพิ่นจนมาแต่เฮ็ดเวียกเลย โดยคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่รับชมคลิปน้องลาตีแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี